เราอยากให้เด็กได้เข้าถึงคุณค่าของธรรมชาตินะ และเด็กจะมีความรู้สึกโอ้โหมันมันธรรมชาติมันน่าเคารพอ่ะมันมันศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
จุดเริ่มต้น
ครับ
ที่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยอะไรทำให้แบบเราได้มาทำงานเกี่ยวกับด้านอนุรักษ์ป่าแบบนี้ครับผม
คือสาเหตุที่ลุงเอ่อเริ่มอนุรักษ์ป่าเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าตั้งแต่เป็นเด็ก
อืม
ตั้งแต่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็เป็นเด็กท้องไร่ท้องนา <coughs> พ่อแม่ก็พาเข้าป่านะ
อืม
มาตั้งแต่เด็กเราก็ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือนะถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนเรื่องการอนุรักษ์โดยตรงนะลุงไปเรียนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ว่าโชคชะตาก็พัดพาให้ลุงได้ไปทำงานที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บางทีลุงก็แอบคิดในใจว่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนมหาวิทยาลัย
อืม
สอนให้ลุงได้เรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์นะฮะ
อืม
และหลังจากนั้นลุงก็ได้มาทำงานที่มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรเอกชนพอลุงทำงานไปเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะชีวิตบั้นปลายจะทำอะไรดี
อืม
ก็เราก็มีความรู้ประสบการณ์เรื่องอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าและเรื่องธรรมชาติแล้วก็คิดว่าเราอยากจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์เนี่ยให้กับเด็กๆก็เลยมาจัดตั้งจัดทำค่ายเยาวชนที่เชียงดาวครับ
อืม อะไรทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นที่เชียงดาวทำไมไม่เป็นแบบเอ่อที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือว่าที่
อ๋อ <coughs> คือที่ที่เชียงดาวเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราเราเกิดที่นี่เติบโตที่นี่แล้วก็เชียงดาวเนี่ยเป็นฐานเป็นทุนเดิมของเราเอ่อมันเกี่ยวข้องกับเอ่อชีวิตและประสบการณ์ของของลุงเนาะ
อะไรทำให้ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเชียงดาวมันเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรที่แบบมีค่าอย่างยิ่งอ่ะเช่นเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำแม่ปิงเนี่ยสายน้ำแม่ปิงเนี่ยนะไหลไปหล่อเลี้ยงเมืองเชียงใหม่เป็นแม่น้ำสายหลักของแม่น้ำเจ้าพระยานะหมายความว่าผืนป่าที่กักเก็บน้ำแล้วก็น้ำไหลลงสู่แม่น้ำปิงเนี่ยไปหล่อเลี้ยงผู้คนอีกมากมายนะครับต้นทุนทางธรรมชาติเนี่ยมันเหมาะมากเลยที่จะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนอ่าลุงก็มาทำค่ายเยาวชนแล้วก็ชักชวนเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยได้เข้าป่า
อืม
เข้าป่าไปเรียนรู้ธรรมชาติ
ที่ค่ายเยาวชนเชียงดาวก็จะมีพาเยาวชนไปเดินป่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมอยากได้ทริปที่แบบเอ่อลุงอ้วนประทับใจมากๆ
คือที่เราชอบเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างเนาะตั้งแต่ปลูกป่าทำแนวกันไฟพาคนไปศึกษาธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นลงดอยหลวงเชียงดาวก็หลายครั้งแต่ที่ลุงชอบเนี่ยก็คือดอเด็กเดินป่า <laughs> ดอเด็กเดินป่าเนี่ยจะจัดปีละสองครั้ง
เออเออ
ครั้งแรกก็คือต้นเดือนพฤษภา เสาร์อาทิตย์แรกของพฤษภา ครั้งที่สองก็เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนตุลา ซึ่งเป็นช่วงปิดเทอม เป็นการ จัดโอกาสให้พ่อแม่ แล้วก็พาเด็กๆ ซึ่งซึ่งที่ว่าเรามีความสุขก็ว่าดอเด็กเดินป่าเนี่ยมันได้ทั้งเด็กได้ทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กๆที่มาเดินเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เด็กเล็กๆที่เพิ่งที่ ที่เพิ่งหัดหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะ <laughs> ไปจนถึงเด็กโตเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยง ระหว่างธรรมชาติของแต่ละคน ทั้งร่างกายและจิตใจนะกับธรรมชาติภายนอก ทั้งผืนดินที่เดินแล้วก็อากาศที่สัมผัส แม้กระทั่งลมหายใจ เด็กๆก็จะเพิ่งรู้ว่าเอ้ยนี่ผมหายใจอันเดียวกันกับผืนป่ากับต้นไม้กับสัตว์กับผีเสื้อกิ้งกืออะไรเงี้ยพอพอมีความรู้สึกว่าเอ้ยใช้ลมหายใจเนี่ยเชื่อมโยงเนี่ย มันมีความรู้สึกเป็นเพื่อน นะการที่จะเบียดเบียนไปทำร้ายทำลายเนี่ยมันอาจจะน้อยลงการการ รู้จักคุ้นเคยเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้น เราอยากจะให้เด็กเนี่ยได้ฝึก ฝึกที่จะมอง ธรรมชาติในเชิงลึกเขาเรียกว่า Deep Ecology แล้วก็อยากจะให้สัญชาตญาณความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์เนี่ยกลับคืนมา
อะไรทำให้แบบลุงอ้วนยังยังมี passion เหมือนมีพลังที่จะ พาเด็กๆมาทำกิจกรรมพาทุกคนมาเดินป่าได้จนถึง
เอ่อจริงๆก็จัดกิจกรรมดอเด็กเดินป่าหรือกิจกรรมพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า คนที่เข้าร่วมจะได้เรียนรู้เท่านั้นลุงเองก็ได้เรียนรู้นะซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ที่เรามีความพึงพอใจมันก็มีความสุข นะเพราะว่าวัยขนาดลุงเนี่ยนี้เนี่ยปัจจัยพื้นฐานภายนอกเนี่ยเราก็มีเพียงพอ มีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีข้าวของเงินทองมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยากใช้ชีวิตบั้นปลายเนี่ยให้มีความสุขให้มีคุณค่าและก็ความหมาย ความหมายนะเราก็ใช้ค่ายเยาวชนนี้นะครับเอ่อเป็นพื้นที่ เชิญชวนให้คนเนี่ยมาเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ยให้มากขึ้น แต่การเรียนรู้ธรรมชาติของลุงในลักษณะนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นเน้นเชิงเนื้อหาเชิงวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราคิดว่ากระบวนการเรียนในการสอนในระบบเนี่ยเขาจะสอนตรงนั้นอยู่แล้วแต่ของลุงเนี่ยจะเน้นประสาทสัมผัสอยากให้เขามีความรู้สึกเคารพในธรรมชาติอยากให้เขาตระหนักรู้ว่าโอ้โหธรรมชาตินี่มันมันยิ่งใหญ่มันมีบุญคุณต่อผู้คนต่อสิ่งมีชีวิตอะไรเงี้ยนะ <coughs> สิ่งที่ธรรมชาติให้อย่างเช่นผืนป่าดอยหลวงเชียงดาวให้ผลผลิตที่เป็นน้ำสิบสี่สายน้ำไหลมารวมกันเป็นสายน้ำแม่ปิงเนี่ยซึ่งประเมินค่าไม่ได้ สิบสี่สายน้ำเนี่ยถ้าไม่มีดอยหลวงเชียงดาวมาคุณจะเอามาจากไหนเราจะตีค่าคิดค่า น้ำลูกบาศก์ละกี่บาทลูกเมตรละกี่บาท <laughs> จากดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้เนี่ยเราอยากให้เด็กเนี่ยเข้าถึง คุณค่าของธรรมชาตินะและเด็กจะมีความรู้สึกโอ้โหมันมันธรรมชาติมันน่าเคารพอ่ะมันมันศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน